ผมที่มึนๆอื่นๆเข้าเกมมา และก็เห็นประกาศว่าเขาเล่นบิงโกอยู่ที่คาสิโน ก็เลยรีบมา เขาเล่นกันตาละ ห้าหมื่น บาท ขออนุญาตเบิกเลย สองแสน บาทละครับ
เออสวยสวยสวย
นั่งติ๊กนั่งติ๊ก
อะไรอ่ะโอ้เร็วจังอ่ะ
โอ้ยรอบเร็วจัด
คือตาแรกเนี่ยแม่งก็โดนแดกไปละ ส่วนตาที่สองเนี่ยเหมือนดวงจะมา เพราะว่ามีคนโทรมา ใครแม่งโทรมาอีกวันนี้แม่งธุรกิจร้อยล้านหรือไงวะ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมไม่บอกเนี่ยน่าจะมีคอมเมนต์แน่เลย ทำไมไม่รับล่ะพี่ โอ้ยิงจัด คือผมเล่นกิจกรรมอยู่มันหยิบมือถือขึ้นมาไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ครับ ต้องปล่อยให้มันดังอยู่แบบนั้น เฮียขอสี่เก้าได้ปะเฮียสี่เก้าได้ปะ สี่เก้าได้ปะ สี่เก้าสี่เก้าเฮียห้าห้าห้าสี่ห้าสี่ห้าไม่มีห้าสี่ผมสี่เก้าโอ้
อยู่เอียงอยู่ไหมอยู่เอียง
และคือตานี้เหมือนจะไม่มีแววเลยครับห่างกันมากเลย และคือตานี้ก็เหมือนตาที่แล้วเลย ดูเลขดิ
ใครที่ยังไม่มีไม่ต้องกลัวครับท้ายพายุครับผมเดี๋ยวมาใช้แค่ห้าตัวเท่านั้น
โคตรหลอกเด็กจัดเลย
สองตัวเอาอะไรวะ
เจียวแตกสี่ไม้เรื่องเลยเจียว
โอ้
โอ้โห
โอ้พอดีกว่ามั้งไปเก็บพริกเก็บปลาดีกว่าถ้าจะเป็นอย่างงี้อะแต่มันใกล้แล้วปะมัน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 ใกล้แล้วขอขอยืมอีกยืมอีกสองแสน
โอ้
มันใกล้แล้วมันใกล้ละเปิดเลขมาหกตัวแม่งผมมีตัวเดียวเว้ยคิดไงอ่ะผ่านไปพักนึงเลขมาแต่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับเต็มกระดานผมเลยผมขาดตัวเดียวตอนนี้ผมขาดตัวเดียวขาดตัวเดียวขาดตัวเดียวขาดสี่เฮ้ยเฮ้ยทีแรกก็นึกว่าตัวเองจะได้เต็มๆเลยครับสองล้านสามแต่ที่ไหนได้โดนหักไปด้วยนะได้มาล้านสี่ตอนนี้ตังค์ในบัญชีผมเนี่ยมีอยู่แปดล้านบอกทำไมอยากบอกเฉยๆ ใครมันขยันโทรจังวะโอ้โหแล้วเลขมันไม่มีเลยดูดิโอ้โหเกลือจัดเลขแม่งจะเต็มกระดานอยู่แล้วแต่แม่งไม่ทิศทางเดียวกันเลยวะ
ห้าหกหน่อยห้าหกมาหน่อยโอ้
โอ้
พี่ก้าวใหม่พี่
คือคนมันเคยได้มาแล้วยังไงมันก็ต้องเล่นต่อ คือณตอนนั้นมันก็หยุดไม่ได้แล้วครับอย่างที่บอกคนมันเคยได้ แต่ก็ยังดีที่ตัวเองเนี่ยคิดได้เอาตังค์มาฝากก่อนหนึ่งล้านแล้วเรื่องที่ผมคิดไว้มันก็เกิดขึ้นจริงๆโปรแกรมอัดมันหลุดนะฮะไม่รู้ว่าหลุดไปตอนไหนนั่นแหละก็มัวแต่เล่นยอมรับตรงนี้เลยว่าช่วงนี้ผมหมดไฟในการเล่น FiveM เป็นอย่างมากเลยรู้สึกเบื่อยังไงไม่รู้เหมือนกันนะผมเข้ามาเล่นกิจกรรมเก้าอี้ดนตรีก็ไม่รู้ว่าตัวเองมาถึงรอบนี้ได้ไงรอบสามคนสุดท้ายแต่จังหวะที่ผมกำลังจะกดนั่งเก้าอี้เกมแม่งค้างเว้ย จากเสียงเพลงจากเสียงมือถือตีกันเข้ามาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับผมโคตรรู้สึกเบื่อเลยจำได้ว่าตัวเองมีเหล็กอยู่เยอะมากเลยเห็นแบบนี้ผมไม่ได้ขยันนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีและคือพอมีกิจกรรมให้เล่นเนี่ยผมก็ได้เข้ามานะครับแต่ก็มันก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเว้ยมันไม่เหมือนตอนแรกๆที่ผมมาเล่นนะแล้วคือว่างๆก็จะชอบแต่งรถเปลี่ยนสีไปเรื่อยฮะที่เห็นรถมันเป็นสีชมพูเนี่ยคือเพื่อนเขาแกล้งนะครับก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเปลี่ยนสีไปเพื่ออะไรสุดท้ายก็สีขาวผมก็ไปเรื่อยครับว่างๆก็มาตกปลาคือถ้าจะให้ผมไปฟาร์มรอบเมืองตอนนี้คือมันไม่คุ้มนะฮะราคามันตกมากๆเลยสิ่งที่ทำแล้วรวยตอนนี้ก็น่าจะเป็นตกปลาแล้วก็เก็บดอกไม้นี่แหละแล้วของที่ทำให้เราไปตกออบูได้เนี่ยผมก็ยังไม่มีเลยนะครับมันเป็นชิ้นส่วนอะไรสักอย่างนี่แหละมันมีอยู่สี่อันจากที่ผมรู้มามันจะ drop จากการตกปลานี่แหละแต่ผมก็ยังไม่เคยได้เลยฮะอย่างที่บอก
นี่มาใส่ปลอกแขนเนี่ยผมอะพี่
ผมที่เพิ่งเข้าเกมมาแล้วก็เจอยูตาพอดี คือเพื่อนๆน้องๆที่ผมอยู่ด้วยนะตอนนี้เขาไปขึ้นครอบครัวกันหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ผมคนเดียวละ น้องมันลากผมมาสภาครับเพื่อจะเอาผมเนี่ยเข้าครอบครัว แต่คือเวลาตอนนี้เนี่ยมันตีสองแล้วครับเขาไปหลับไปนอนกันหมดละ
ฮัลโหลพี่ลงเขาจะเลิกเล่นแล้วนะเขาบอกใครจะเอาของก็มา trade กันเลเวลล่าง
ไอ้ปั่นมันดิปั่นมันดิปั่นมันดิ
เนี่ยแกมาสภาอยู่เนี่ยแกเป็นไรไม่รู้เนี่ย
ผมเหรอ
อืม
พูดเลยพูดเลยคอนเทนต์คอนเทนต์เองพี่ให้เอง
ใครจะเอาของอะไรก็มาเด้อ กระสุนกระสุนอะไรอ่ะแกจะไม่เล่นแล้วพี่ลมอ่ะ
มันเป็นไรอีกอ่ะ
แกบอกว่าเขาแกเก็บกดมานานแล้วเรื่องเนี่ย
ฮะ
อะไรวะ
ไอ้ต่อต่อต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ล้อเล่นเว้ยล้อเล่นเว้ย
อ่ะถามถามแกดูอ่ะถามแกดูอ่ะ
ทำไมพูดมียิ้มอ่ะ
แต่ถามแกก็น่าจะไม่ตอบนะ
เออ ไปได้พี่ลม
ไอ้พี่ปั่นมันปั่นมันให้มันไอ้ซามันซาซาปั่นต่อดิ
ไปไหนไปไหนไปไหน
อ๋อบ้าน
<laughs> ไม่อยู่ดี
เออพี่ลมเป็นไรไม่รู้นี่
แกถามว่าใครจะเอาของอะไรไหมเนี่ย
เออ
อะไรอ่ะ
เนี่ยมาดูแกดี
แก
ไม่เอา
แกบอกใครจะเอาของก็ยกมือขึ้น
ไม่เอา
ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนกันอะ
อยู่ไหนไม่รู้ แต่ที่รู้รู้อยากอยู่ในใจ
สุสานบอกไป
อยู่สุสานครับ
เอสภาว่างเปล่าเลยเอ้า
ผมผมแทงพี่แก
ไอ้อีกคนนึงบอกอยู่สภาพี่ลมแต่พี่ลมอยู่ในวอ
ผมแทงพี่ลมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เขางานอะไรไม่รู้อะ
<laughs>
อะไรอะคุณโอ้ยจะหลุดอ่ะโอ
โอ้โห
้
รอพี่ลมลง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 ไปนอนลงไปนอนลงไปนอน
มันต้องนอนท่าเนี่ยมันถึงจะเนียนอะ
แทงอะแทงเนียนแน่
<laughs> เอาเป็นว่าอย่าดูเลยครับมันติงตองแล้วจักอะไรก็ไม่รู้ไอ้มาก่อนได้เปรียบว่ะ คือเพื่อนเขาจะไปเล่นงานร้านก็ต้องมาคาเพนก่อน ส่วนผมไม่ได้มาทำอะไรติดรถเข้ามาเฉยผมเคยที่ถามไอ้ซาครับว่ามันชอบงัดร้านหรือว่าซ่อมไฟ มันบอกว่ามันชอบซ่อมไฟมากกว่า
เขาหรือครอบครัวเรา
ใช่ มันทิ้งไอ้ยูตากับซองงัดร้านอยู่ มันมาเล่นซ่อมไฟกับผม ผมโคตรภูมิใจกับน้องมาเลยครับ มันน่าจะรักผมมากเลย ใช่ปะน้อง โหพี่แล้วสาวละพี่ ก็มีโมเมนต์อยู่ฮะ ชอบกันจริงๆเลยนะเวลาคุยกับทรงกับสาวเนี่ย
จำอ่ะจำอ่ะคุณแค่นั้นแหละคุณ อะไรคืออะไร คืออะไร
คือเมื่อกี้ผมตีเขาตายใช่ไหมแล้วผมก็ชุบเขานั่นคือตัวเขาไปอยู่ข้างนอกเฉยเลยฮะ
คุณแม่ง
มีความสุขมากๆนะคน
คุณก็มีความสุขมากๆแล้วกันอ่ะ
คนที่แสนดีจากเลวร้าย
คือเพลงอะไรอ่ะ
เพลงคนที่แสนดีเหมือนเธอเลยเบบีที่อยู่ในใจ
จะขอมีเธอคนดีตลอดไป อยากเล่นกับเพื่อนเออจัด
คุณ ก็คุณอ่ะ
รีบจัดอ่ะ คนอื่นเขายังไม่ได้ไม่ได้ออกไปเลยอ่ะ
ก็คุณนั่นแหละ
โคตรรีบอ่ะ รั่วเกิน โอ้
โอ้คุณนั่นแหละรั่ว
ขอโทษขอโทษครับโทษโทษพี่ดูคนนี้ดิเขารีบเล่นจัดอ่ะ รีบออกไปเกิน
โอ้โห
ได้
รีบอะไรขนาดนั้นอ่ะ <laughs> รู้จัก
โคตรรีบอ่ะ
เออจริงโคตรรีบอ่ะ เพื่อนยังบอกเลย
แล้วครับพี่ชายผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไรครับซื้อหรอไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเชียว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  มันเชียวเชียวอยู่แล้ว กูเป็นที่อะไรเนี่ย เอ้ยกูตายสวยเพื่อนสวยทุกสิ่งยังไม่เจอไม่ว่าจะอยู่แสนไกล แม้เธอจะรับตาทำไม
ถามอะไรถามอะไร
ว่าเธอแสนดีจึงแสนดีคนที่แสนด
ไอแนว
ี ซันตาคลอสอะสร้างเงินห้าล้าน
สวยสวยสวยโดนเปิ้ลดีกว่า
โอ้โหมันเร็วจังวะ ใจเย็นนะซาห้าล้านเลยนะกดตังค์
เศษเงินไม่ใช่เหรอเศษ
ไม่กดตังค์กดตังค์ออกมาผิดอ่ะจะฝากห้าหมื่นไงแต่กดกดออกมาห้าล้าน
เศษเงินเศษเศษเศษเงิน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 
<laughs> ไอคนนั้นมันโดนไฟช็อตตายไปไปไปซาข้ามา เข้ามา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 เขาจะมาเอาศพเพื่อนขอให้เรา ซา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 ตีดำก่อน โอ้ยเฮียแต่มันก็ไม่ได้ผิดนะครับ <laughs> มันไม่ได้ผิดนะเป็นผมผมก็ตามเหมือนกันจังหวัดชลมุนน่ะมาคนเดียวนะผมที่ขี้เกียจวิ่งหากลุ่มอื่นแล้วครับก็เลยว่าจะยืนรอแต่ด้วยความว่ามันจะเสียเวลามีใครเปิดก็ต้องเปิดเองปะ เฮ้ยเจ็บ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  เจ็บเจ็บเจ็บเว้ยเจ็บเว้ย นี่คือผมแม่งชอบบูท เกือบตายเมื่อกี้ แต่ซุนซุนจัด เรียบร้อยตายปะ น่าจะตายโอเค
คุณคุณนี้ใช่คุณลมไหมครับเนี่ย คุณลมใจเย็น
ใช่ครับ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 ไม่ต้องลุกครับไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกนอนนอนยาวเลยครับนอนยาวเลยปล่อยให้เขาคนอื่นเขาเล่นกันเป็นนอนยาวเลยไม่ต้องไม่ต้องนอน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 หลับสวัสดีราตรีสวัสดิ์คุณนายครับผม
อย่าตีเราไหม อย่าตีเราไหม เฮ้ยอย่าขี้โกง เฮ้ย คุณลม เฮ้ย ขอเล่นได้ไหมหมัดไม่หมัดหมัดเดียวเดียวดีกว่า หมัดเดียวเดียวดีกว่า ไม่หมัดเดียวเดียวดีกว่าหมัดเดียวเดียวดีกว่า
เดี๋ยวไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรยาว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 
เพื่อนรักมานี่
เฮ้ยผมว่า
ไอ้คุณลมใจเย็น
เฮ้ยผมว่ามันนี่มา
คุณลมใจเย็นน่ะคุณลมเข้ามาไม่ได้หรอ
เฮ้ย
คุณลมทำอะไรคุณลมทำอะไร
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
คุณลมทำอะไรไม่ได้หรอกเชื่อผมดิคุณลมมันตีไม่ตายหรอกคุณลมว้ายคุณลมติดนะ ติดนะคุณ
ไปดีกว่าวะ
คุณลมได้ปล่อยปีศาจเกิดแล้วนะคุณลมรู้ตัวไหมน่ะ
เล่นเสร็จจุดนี้ไปจุดหน้าได้เลยครับคือนานมากๆเลย โอ้ my god ไอ้
<laughs> คุณลมตายมึงมาดิดิ
<laughs> เฮ้ย
อีโม ติดแล้วเอาดิ
ซามีอะไรจะบอก
อ่า
ฟุตเทจที่ตีอ่ะไม่มี
ตัดลงด้วยนะตัดลงด้วยนะ
คุณลมชูผมได้ไหม
ได้ครับแป๊บนึง
คุณคุณคุณลงปล้นไปมันก็ไม่มีอะไรหรอก ของมันไม่มีหรอกคุณ
เฮ้ย
เชื่อผมสิ โอ้ โอ้โหคุณลมคุณ คุณจะลงเลยเหรอ
<laughs> อุ้ยสนุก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 
ได้ มันต้องแก้มันต้องแก้คุณลม
enjoy ครับ enjoy enjoy
<laughs> ที่อยู่อยู่แล้ว
คือตีกันโคตรนานออกมาเนี่ยรถหายไปละเหมือนจะโดนขโมยด้วยนะ